วันนี้พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถตู้ hiace โม่งน้อยหน้ายาวหลังคาเตี้ยเอาไว้ใช้งาน วันนี้ทรายนำคันนี้มาเสิร์ฟแล้วค่ะ กับคันนี้เลย Toyota Hiace เครื่อง สองจุดแปด จี แอล รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ได้เป็นรุ่นเบาะผ้า สาม แถว สิบ ที่นั่งแบบนี้นะคะ ภายในได้เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วไปให้แล้วด้วย บางท่านเรารู้กันดี hiace ไม่ได้ให้ฟังก์ชันอะไรมาเลย แต่อันนี้พี่ไม่ต้องไปเสียเงินติดเองนะ ครบแล้ว ถูกใจคันนี้อยู่นะคะ อยากได้เดี๋ยวทรายพาไปชมรายละเอียดแบบรอบคันทุกซอกทุกมุมเลย ดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ และเราอยู่กันที่นี่ที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ร้านเรานะคะ อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ย่านมีนบุรีค่ะพี่ๆ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถตู้ hiace เอาไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าโม่งน้อยนะคะ แต่คันนี้ก็คือจะไม่ใช่โม่งน้อยที่แบบทรงน้อยอีกต่อไป อันนี้จะเป็นเรียกว่าโม่งใหญ่ได้ไหมนะคะ โม่งน้อยหน้าใหม่แล้วกันเนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hiace เครื่อง สองจุดแปด จี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่า hiace เนี่ยคือเขาจะเป็นรถที่เน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลัก ขนของบ้างนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเอาไว้ใช้ในครอบครัวอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งฟังก์ชันใดๆในการใช้งานเนี่ยเขาจะมีมาให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็คือเป็นเครื่องเล่นปกติธรรมดาทั่วไป แต่คันนี้ได้ทำการติดจอ Android ขนาด สิบ นิ้วไปให้พี่ๆแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินติดเอง กล้องถอยคันนี้ก็มีติดไปให้แล้ว เซ็นเซอร์ก็มีติดไปให้ครบ แถมกุญแจเราก็ต้องไขเนาะ คันแบบตัวธรรมดาปกติ แต่อันนี้ทำเป็นกุญแจแบบระบบ central lock กดปุ่มครั้งเดียวก็คือกุญรถเนี่ยปลดล็อกทั่วทั้งคัน อันนี้คือไม่ต้องแบบเสียเวลาไปไขเลยกดปุ่มอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มีครบๆแล้ว คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ป้ายแดงก็คือต้องล้านกว่าบาทเนาะ แล้วก็ต้องรอของด้วย มาที่บริษัทเพชรยนต์ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไม่ต้องรอของนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่ใช้งานในหน่วยงานค่ะ ของบริษัทไทยโอริก ท่านไหนเป็นสาวกของโอริกทราบกันอยู่แล้ว บริษัทนี้เขาจะเคร่งมากในเรื่องของการเอ่อเรียกรถเข้าศูนย์ ถึงระยะปุ๊บเรียกปั๊บ ถึงระยะปุ๊บเรียกปั๊บเลยนะคะ คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล และข้อดีของรถที่เข้าศูนย์ครบ หนึ่งแสน กิโลแล้วนั้น คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ หนึ่งแสน แรกนะคะ เข้าเช็คระยะจากศูนย์ครั้งใหญ่แล้ว หัวทุงหัวเทียนใดๆ เปลี่ยนไปให้แล้ว หนึ่งหมื่น ที่สองนะคะ หนึ่งแสนแรกแล้วเนาะ แล้วก็ไปหมื่นที่สอง ก็เข้าเช็คศูนย์ระยะอีก เข้าเช็คระยะที่ศูนย์อีก แล้วก็ขับมาอีกประมาณ ห้าพัน กิโลค่ะพี่ๆ แล้วก็คันนี้นะคะ รถเข้ามาก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า เราได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ดูแลของเหลวระบบช่วงล่าง เราดูแลให้หมดเลยค่ะ นำรถคันนี้ไปวันนี้พรุ่งนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลย ตัวส่งตัวสีใดๆ ทำสปารถสปาเบาะเราดูแลให้แล้วค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ๆ จัดยอดได้เต็ม ถ้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นเจ็ดพัน หน่อยๆ ประมาณนี้เนาะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมดูแลดูรายละเอียดต่างๆของตัวรถนั้นนะคะทรายฝากพี่ๆทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ โอเค ในส่วนของคันนี้นะคะ ฝากระโปรงหน้าใด ๆ ก็ไม่มีร่องรอยของการบุบบุ๋มขูดขีดเนาะตามที่เห็นนี้เลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะ ไฟหน้าสภาพสวยงามสวยเงามาก ซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะคะ ตรงไฟหน้าจานฉายไม่มีร่องรอยของการเอ่อที่เขาเรียกว่าโครเมียมมันเป็นจุดดำๆอะไรแบบนี้เนาะก็คือถ้าไปดูรถมือสองนะคะ บางที่โครเมียมเป็นจุดดำๆเนี่ยห้ามปล่อยผ่านเลย เพราะว่าเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยมันจะเป็นจุดสีดำใหญ่มากไปส่องอยู่ที่ถนน อันนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ ตัวไฟหน้าไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายลายงาเลยกันชนหน้าเป็นทรงเดิมจากโรงงานเลยค่ะ จะเป็นสีพลาสติกสีแบบเบิกใหม่มาจากโรงงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนอยากจะแบบวางแผนจะไปติดไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ แกะกรอบตรงนี้ออกแล้วก็ไปติดไฟตัดหมอกได้เลย อันนี้คือมันจะเป็นเบ้ารองรับไม่ได้เป็นเบ้าปิดตายนะ สามารถถอดออกได้นะคะ ตรงนี้ก็ท่านไหนอยากติดไฟตัดหมอกก็แจ้งใส่มาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขอบ สิบหก ยาง Firestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เข้าไปถึงด้านใน คันนี้ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อโครงสร้าง ไม่มีประวัติตัดต่อโครงสร้างเลยนะคะ เม็ดอาร์คคมๆ กลมๆ สวยๆ ตัวโช้คสปริงต่างๆนะคะ รอย คิว ซี แต่งแต้มเดิมๆจากศูนย์ก็ยังคงมีอยู่ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาดูอยากเข้ามาทดลองขับ Hiace คันนี้ด้วยตนเองนะคะซาเรียนเชิญเลย เข้ามาทดลองขับได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำช่างที่ชำนาญการที่เราไว้ใจอ่ะเข้ามาดูสภาพนะคะ เพื่อเสริมความมั่นใจให้เราก่อนก่อนตัดสินใจซื้ออันนี้ได้เลยไม่โกรธไม่เคืองกันแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกระจกมองข้างที่ พับมือแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบเป็นพับไฟฟ้าเนาะอันนี้คือไม่ต้องตกใจนะคะมันพับมืออยู่แล้ว แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวสี body นะคะ ด้านข้างไม่มีร่องรอยของการขูดขีดบุบบุ๋มใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของรถสีบรอนซ์เงิน คือสีขาวบางบางทีมันอาจจะมีการแบบว่าเหลืองซีดนิดนึงเนาะแล้วก็สีดำอาจจะแบบมีฝุ่นนิดนึงก็เห็นแล้วอะไรแบบนี้เนาะคือสีบรอนซ์เงินอะดูแลรักษาความสะอาดง่ายมาก เหมาะที่จะเอาไปทำงานลุยต่างๆคันนี้แรงส่งถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเลยค่ะพี่ๆซึ่งมันเยอะกว่าในเรื่องของ คอมมิวเตอร์ที่เป็นหน้ายาวโฉมเดียวกันเนี่ยคือเยอะกว่านะคะแล้วก็ไม่จำกัดความเร็วในการวิ่งในถนนด้วยนะคะความเร็วความแรงนะคะเน้นเรื่องขนของหนักๆอะไรแบบเนี้ย Hiace เน้นเรื่องการขนของอยู่แล้วนะในส่วนของตัว body ไฟท้ายนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวแตกลายงานะคะช่วงท้ายท้ายเดิมเซ็นเซอร์มีติดไปให้แล้วด้านล่างกล้องถอยก็มีติดไปให้นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะชอบในความแบบว่าอะไหล่เดิมอะไหล่แท้นะคะคันนี้ถูกใจแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะฝาท้าย เม็ดอาร์คนะคะคมๆกลมๆสวยๆนะคะรอยเดินตะเข็บเดินดีเดินเดิมจากศูนย์เลยนะคะเม็ดอาร์คคมๆเม็ดกลมๆสวยๆเลยนะคะตัวโช้คต่างๆไม่มีฝืดไม่มีเคืองใดๆบานพับไม่มีร่องรอยขันไขงัดแงะเปลี่ยนฝาท้ายเลยนะคะชุดอุปกรณ์ต่างๆนะคะด้านหลังตรงนี้เนาะก็พวกแบบว่าม่านเนี่ยมีติดไปให้ครบๆนะคะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ อ่าการปัดน้ำฝนนะคะมีติดไปให้ มอเตอร์ก็ส่งแรงดีปกติเลยนะคะ ไม่มีแบบว่ามอเตอร์เสียหายชำรุดใดๆนะคะ คันนี้นะคะกระจกงานแท้เดิมทั่วทั้งคันนะคะ มีโลโก้ Toyota ทั้งหมดทุกบานนะคะ ตัวฟิล์มสภาพสวยพร้อมใช้เลย ไม่มีแบบเป็นฟองอากาศอะไรแบบนี้เนาะสำหรับภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นภายในเบาะผ้านะคะ ทรงเดิมโรงงานเนี่ยทรงเดิมโรงงานของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น สาม แถว สิบ ที่นั่งนะคะ ฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ รถหน่วยงาน ห้ามเจิมเด็ดขาด ไม่ใช่รถบ้าน ไม่ใช่รถที่เราเอาไว้ใช้งานส่วนตัวนะคะ ห้ามเจิมนะ แล้วก็ระบบแอร์ต่างๆ ใช้งานปกติดีนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีติดไปให้ครบๆนะคะ คันนี้ม่านมีติดไปให้แล้วรอบคันนะคะ ด้านล่างนะคะพับปูพื้นแบบยางอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีครบแล้วนะคะ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานปกติดีนะคะ แม่แรงตรงนี้ แม่แรงมีครบนะคะ อุปกรณ์ประแจนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน เปลี่ยนอะไหล่ก็มีติดไปให้อยู่ในถุงนี้เลยนะคะ ป้ายแดงได้มาแบบไหนนะคะ คุณก็ได้แบบนั้นเลยสำหรับวันนี้เนาะล้ออะไหล่มีติดไปให้ครบๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะเข้ามาจัดไฟแนนซ์คือดูคลิปนี้แล้วรู้สึกแบบโอเค มั่นใจชอบ อยากจองจองออนไลน์มาได้นะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะมาเซ็นไฟแนนซ์ที่นี่ เดี๋ยวทรายให้ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนเซ็นเอกสาร เช็คเครดิตตรวจสอบกิจการผ่านแล้วนะคะ ไม่สะดวกที่จะมารับรถ เรามีรถสไลด์นะคะ วิ่งไปส่งรถคันนี้ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ท่านไหนถูกใจนะคะ สนใจสามารถที่จะโทรมาหาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากคุยกับทรายโดยตรง request กับแอดมินมาได้เลยนะคะ ในส่วนของ body ฝั่งขวานะคะ สภาพสวยงามสวยงามมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิม ตีโป่งเดิมจากศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีสนิมด้วยนะสำหรับคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ กังวลเรื่องว่ารถคันนี้เนาะแบบว่ามีการจมน้ำมาหรือเปล่านะคะ ดูสนิมด้านล่างได้เลยนะคะ ก็คือไม่มีร่องรอยของสนิมกินใด ๆนะคะ body ฝั่งขวาก็สะอาดสะอ้านสวยพร้อมใช้นะคะสำหรับคันนี้เนาะภายในนะคะคันนี้ Airbag มีแล้วนะ Airbag ทั้งหมด สอง ใบนะคะ ความปลอดภัยก็ดีเยี่ยมเลย คันนี้ฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะดี ความปลอดภัยเขาจะเน้นมาที่โฉมนี้ซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าการป้องกันการออกนอกเลนนะคะ หรือว่าในเรื่องของการแจ้งเตือนตอนออกนอกเลนอะไรแบบเนี้ย คือคันนี้เขาจะเอามาใส่ให้หมดแล้วในเรื่องความปลอดภัยดีสุดๆเลยนะคะ ปรับปรุงมาเยอะมาก เดี๋ยวทรายสตาร์ทเครื่องนะคะ ให้พี่ๆได้ดูเลขไมล์จริงกัน สักนิดหนึ่งนะคะ ก็สตาร์ทแล้วติดเลยเนาะ ตัวเครื่องไม่ได้มีแบบว่าติดขาดเรือนไมล์ไม่ได้มีช็อตใดๆนะคะ เลขไมล์จริงนี่เลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ การใช้งานนี่จอขนาด สิบ นิ้ว จอใหญ่มากนะนี่ Play Store นะ นี่ดู Netflix ได้ด้วยนะคะ YouTube นะมีให้นะคะ Google Map ตรงนี้เนาะ แอป Spotify นะคะ ก็มีให้ได้ใช้เอาไว้ฟังเพลงกันนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลย คือฟังก์ชันครบๆแบบเนี้ยนะคะ มันไม่ได้มีทุกคัน คือ Hiace เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ฟังก์ชันแบบนี้มาเดิมๆจากศูนย์ อันนี้คือเจ้าของเดิมอ่ะเขาติดมาให้เราแล้วนะคะ เราได้รถคันนี้มาโชคดีมากเลย ไม่ต้องไปเสียเงินติดกล้องถอยเอง หน้าจอก็ไม่ต้องไปติดเอง นี่กุญแจรีโมทนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำเองนะ คือมันมีครบแล้วนะคะ สนใจนะคะ รีบเลยยกหูโทรมาหาสายได้เลยตอนนี้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าหก เอ้ย ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ที่ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ห้องเครื่องใต้ฝากระโปรง อ่ะ เครื่องนิ่งๆนะคะ ตัวเครื่องนิ่งมาก ตะเข็บฝากระโปรงเนี่ยคือเดิมๆเป็นสีเดิมเลย อันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวสีที่มันเป็นสีเดิมโรงงาน เวลาเบิกอะไรมาสีดิบๆโรงงานก่อนทำสีมันจะเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็สาดสีสีบรอนซ์เงินครั้งเดียวตอนออกจากศูนย์ มันก็จะมีสะเก็ดสีนิดนึงนะคะ อันนี้คือสีเดิมแท้แน่นอน โลโก้ toyota นะคะนี่เลย เช็คได้ที่ตรงนี้นะคะ ตะเข็บต่างๆนะ หัวนงหัวน็อตใดๆนะคะ ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะขันไขนะคะ ชุดโครงไฟหน้านะคะนี่คานหม้อนงหม้อน้ำต่างๆ เป็นสีเดียวกันทั่วทั้งหมดนะคะ รูคมๆ กลมๆ สวยๆ เม็ดอาร์คคมๆ สวยๆ แบบนี้เลย อันนี้คือเป็นชุดเนี่ยตามที่แจ้งไปเลยคือมันเป็นสีดิบสีแบบว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมจริงๆนะก่อนที่จะทำสีมันจะต้องเป็นสีแบบนี้นะคะ อันนี้คือเน้นเรื่องความเดิมต้องมาจัดคันนี้เลย ไฟหน้านะคะคันนี้ก็ไม่มีร่องรอยแบบว่าแตกหักแตกร้าวเนาะแล้วก็ไฟหน้าเป็นงานแท้ไทยโคอิโตะนี่เลยโลโก้เช็คที่ตรงนี้นะคะ เอาไฟหน้าคู่นี้ไปนะ เอาไปใช้งานได้เป็น สิบ ปีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไฟหน้าไม่มีการขัดหน้าไฟมาสภาพสวยมากนะคะ แน่นอนรับคันนี้ไป อยู่กับเขาได้ยาวๆแน่นอน ไม่ว่าจะเอาไปเอ่อทำในเรื่องของใช้ในครอบครัวเนาะหรือว่าจะเอาไว้ใช้ขนของรับงานต่างๆ บอกเลยว่าลงทุนกับคันนี้ไปนะคะ ได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำแน่นอนสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปแล้วซ่อม ไม่ต้องเอาไปแล้วลุ้นนะคะ เอาไปใช้งานยาวๆ ต้องมาจัดคันนี้ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hiace เครื่อง สองจุดแปด จี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า Hiace มีแต่เกียร์ manual นะคะ พี่ๆ ไม่มีเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ก็คือเป็นเกียร์ manual เนาะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ ฟังก์ชันต่างๆ ที่ทรายได้พูดไป คุณได้ไปครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจอ กุญแจรีโมท กล้องถอยเซ็นเซอร์ มีครบๆแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลย หรืออยากคุยกับทรายโดยตรง request กับแอดมินมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากดูรถตู้คันไหนเนาะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวทรายถ่ายให้รับชมนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ